แปรงสีฟันเราใช่ไหมครับ บางทีเราก็วางแบบนี้นะครับ ดูเกะกะไม่เป็นระเบียบนะครับ ผมมีอยู่อีกหนึ่งวิธีที่จะมีทำที่เก็บแปรงสีฟันเรา ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวรับชมนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์ของผมก็มีกาวสองหน้า หลอด ชาไข่มุกนะครับ แล้วก็แปรงสีฟันและก็กรรไกรนะครับ เราก็นำหลอดชาไข่มุกเรานะครับ ที่เราทาน ที่เขาใส่มา ที่แก้วไข่มุกเรา พอเราทานเสร็จแล้ว เราอย่านำไปทิ้งนะครับ เราเอามาเขามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เวลาเราไปเที่ยวไหน เราพก กาวสองหน้าไปด้วยครับ เราไม่ต้องวางแปรงสีฟันเรา เกะกะไม่เป็นระเบียบ เราใช้สิ่งนี้ทำ หลอดชาไข่มุกแล้วนะครับ จะเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะเราจะเอาไปติดตรงไหนก็ได้ ภายในห้องน้ำนะครับ เราก็มารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เราก็ลอกกาวสองหน้าเราออกมานะครับ พอลอกกาวสองหน้ามาออกได้แล้วนะครับ เราก็ตัด ให้ได้แบบนี้นะครับ พอเราตัดได้แบบนี้เราก็พับไปก่อนหนึ่งทีนะครับ พับกาวสองหน้าไปก่อนหนึ่งที พับไปแบบนี้หนึ่งทีนะครับ พอเราพับได้แบบนี้เราก็ ลอกกาวสองหน้าเราออกเลยนะครับ พอลอกกาวสองหน้าเราออกได้แล้วนะครับ เราก็พับอีกหนึ่งทีนะครับ พับลงไปเลยอีกหนึ่งที เราก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ พอเราได้หน้าตาแบบนี้ เราก็แปะลงไปที่หลอดชาไข่มุกเราเลยนะครับ แปะลงไป แปะลงไปให้แบบนี้นะครับ แล้วก็แปะแบบนี้ทั้งสองหลอดนะครับ พอเราทำได้แบบนี้แล้ว เราก็นำไปติดตั้งในห้องน้ำกันเลยนะครับ เราก็เอามาติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็แปะลงไปเลยนะครับ แปะลงไปแบบนี้ เอามือกดลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอเรากดแล้วเราก็ได้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะขังนะครับ น้ำก็ไหลออกได้นะครับ เราก็แปะลงไปอีกอันนึงเลย แปะลงไปกดไปเลยนะครับ กดไปที่หลอดชาไข่มุกแล้วนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าน้ำเขาจะขังนะครับ น้ำเขาจะไหลออกได้ครับ เราก็แค่นำแปรงสีฟันเรามาเก็บให้เป็นระเบียบทีนี้แปรงสีฟันเราก็เก็บอย่างเป็นระเบียบแล้วนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ พอเราจะแปรงใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงแปรงเราขึ้นมา แล้วเราก็บีบยาสีฟันใส่แล้วก็แปรงแบบง่ายๆครับ พอเราแปรงเสร็จ เราก็เอาแปรงสีฟันเรามาเก็บครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันครับ เราทำวิธีนี้ได้เลยครับ เวลาเราไปเที่ยวไหน เราได้ไม่ต้องวางแปรงสีฟันเราไม่เป็นระเบียบครับ เราใช้วิธีนี้ เวลาเราจะแปรงเราก็แค่ดึงขึ้นมาแล้วก็แปรงครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ